และนี่คือระบบนวดของ เอส เจ็ดพัน อี นะครับ Tamco เอส เจ็ดพัน อี ระบบนวดเนี่ยนะครับ ลูกนวด ยี่สิบ นิ้วความกว้างนะครับ ยาว หก ฟุต ในขณะที่ เอส เก้าพัน อี ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ความกว้างของลูกนวดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาว หก ฟุตนะครับ ต่างกันเพียง สอง นิ้วนะครับ หลายท่านก็อาจจะมองว่าลูกใหญ่กว่าจะได้เปรียบ แต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ลูกใหญ่กับลูกเล็กนะครับ ได้อย่างก็เสียอย่าง เพราะว่าพอลูกใหญ่ขึ้นเนี่ย จาก ยี่สิบ นิ้วเป็นยี่เป็น ยี่สิบสอง นิ้วเนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าความเร็วเชิงเส้นรอบวงของลูกนวดเนี่ยจะช้าลง แต่พอเป็นลูกเล็กเป็นลูก ยี่สิบ นิ้วนะครับ ความเร็วความเร็วที่ผิวของลูกนวดที่น็อตลูกนวดนะครับ จะเร็วกว่า เอส เก้าพัน นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนขับปรับรถ ปรับรถได้ได้ละเอียดขนาดไหน หรือสภาพข้าวที่ท่านไปเจอเป็นอย่างไรสำหรับลูกนวดนะครับ ทุกขนาดของเรานะครับ สามารถนวดข้าวได้สะอาด สามารถนวดข้าวได้ทุกทุกสภาพข้าว หรือทุกทุกประเภทของข้าวได้หมดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้บางทีลูกใหญ่ไปทำให้นวดช้าลงหรือเปล่า ลูกยาวไปทำให้ฟางอยู่ในระบบนวดมากเกินไปหรือเปล่า อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมาดูรายละเอียดของสภาพนาที่เป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งลูกยาวลูกใหญ่ก็จะดีสำหรับพันธุ์ข้าวที่เหนียวนะครับ เหนียวแล้วก็นวดยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นธรรมดาโดยทั่วไปตั้งแต่ลูก สิบแปด นิ้วขึ้นไปก็โอเคแล้วครับ อันนี้คือความต่าง เอส เก้าพัน อี เส้นผ่าศูนย์กลางลูกนวด ยี่สิบสอง นิ้วยาว หก ฟุต เอส เจ็ดพัน อี เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ นิ้ว ยาว หก ฟุต ต่างกัน สอง นิ้ว นี่คือจุดแตกต่างครับ